สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม My Hero ครับ เล่มที่ สามสิบเอ็ด นะ แล้วก็อันนี้เป็น โปสการ์ดนะครับ ก็คือ My Hero เล่ม สามสิบเอ็ด เนี่ย ตามร้านการ์ตูนทั่วไปอ่ะ ผมเห็นเขาวางจำหน่ายกันไปตั้งนานแล้วนะ แต่อันนี้ผมสั่งไปกับทางเว็บของสยามอินเตอร์นะครับ ผมก็เลยเพิ่งได้มานะ เพราะว่าทาง ทางเว็บเนี่ย เขาเพิ่งจะเริ่มจัดส่งไปเมื่อวันที่ สิบห้า นะครับ ก็อันนี้ผมก็เพิ่งได้ของมานะ แต่ข้อดีของการสั่งในเว็บก็คือ เราจะได้โปสการ์ดมาด้วยนะครับ สำหรับคนที่ pre-order นี่ เป็นพระเอกของเรานะครับ มิโดริยะ อิซุคุนะ สำหรับโปสการ์ดนะ ดูโปสการ์ดก่อน ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ผมเอาใส่ซอง ใส่ซองใส่ไปแล้วนะ เพราะว่าทางสำนักพิมพ์เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ซองใส่มา มาให้นะครับ เขาให้มาเป็นโล้นๆแบบนี้เลยนะ ผมก็ซื้อซองใสมาเก็บไว้นะครับ นี่จะได้กันรอยนะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือนะ อ่ะ เป็นตัวหนังสือนะครับ ผมทำอะไรตกเมื่อกี้ ดังเป้งเลย โอเคนะครับ นี่เป็นตัวหนังสือ ตัวของหนังสือนะ เป็นออไม้นะครับ แล้วก็มิโดริยะ ยังไม่ได้แกะมาจากซีลเลย โอเค เดี๋ยวผมขอแกะก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ตัดออกมาแล้ว นี่นะครับ เป็นแบบนี้ อ่ะ ก็จะเป็น อย่างนี้นะ ปกสวยนะ เล่มที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย ระยะห่างกับเล่มที่ สามสิบ ค่อนข้างจะนานมากนะ รอบนี้เหมือนมันออกช้ามากเลยนะครับ <laughs> เหมือนทางสำนักพิมพ์เขาออกช้ามากเลยนะ เพราะว่าเล่มที่ สามสิบ เนี่ย ผมอ่านจบไป คือพักนึงแล้วอะ พักใหญ่ๆแล้วอะ รอ สามสิบเอ็ด นานมากนะครับ นี่ ครับ อืม นี่ปกข้างนอกนะครับ เดี๋ยวดูปกข้างนอกก่อน เป็นอย่างนี้เนาะ Endeavor อ่ะ ปก ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ มาดูปกข้างในนะครับ นี่ ก็จะเป็นมิโดริยะกับออไม้นะ ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆเรื่องแล้วนะครับ สำหรับ My Hero Academia อืม เมะก็กำลังจะออกซีซั่นหกด้วยนะครับ ส่วนผมเนี่ย เมะผมไม่ได้ดูตั้งแต่ คือซีซั่นห้าผมยังไม่ได้ดูเลย เพราะผมอ่านไปแล้วไง ผมเลยยังไม่ได้ดูเมะเลยนะครับ ดูไปถึงแค่ซีซั่นสี่เอง ผมเริ่มอ่านมังงะของ My Hero ตอนที่จบซีซั่นสี่อ่ะ อืม แล้วก็หามังงะมาอ่านนะ จบเมะซีซั่นสี่ปุ๊บผมก็ไปหามังงะมาอ่านเลย ทำให้ซีซั่นห้าผมก็เลยยังไม่ได้ดูเลย ข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับ ข้างในผมขอเปิดนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil อ่ะ เออ ไม่ค่อยอยาก spoil นะ นี่เป็นอย่างนี้ เป็นตัวละครนะครับ ข้างในก็คือกำลังดูเดือดอะเอาง่ายๆนี่เป็นตอนนะครับผมขอเปิดคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันไม่อยาก spoil อ่ะก็ดูประมาณนี้เนาะปึ๊บๆเรียบร้อยหมดแล้วแค่นี้พอจริงๆนะครับก็โฆษณาก็จะเป็นอย่างนี้โอเคโอเคครับประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหนังสือการ์ตูน My Hero Academia เล่มที่สามสิบเอ็ดนะครับก็หาซื้อได้แล้วนะทางในเว็บของสยามอินเตอร์นะครับแล้วก็ตามร้านหนังสือการ์ตูนทั่วไปสำหรับใครที่สั่งในเว็บของสยามตอนนี้โปสการ์ดน่าจะหมดแล้วนะครับโปสการ์ดน่าจะหมดแล้วมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะแต่ถ้ายังมีเหลืออยู่ก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะครับอันนี้ผม pre-order ไปไงผมไม่ได้โปสการ์ดนะครับก็ประมาณนี้กันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผมไปแล้วครับ